ท้องทะเลไทย สวรรค์ของเหล่านักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งชายหาดแสนสวยและธรรมชาติใต้ท้องทะเลที่สมบูรณ์ เกาะเต่าหนึ่งในแหล่งดำน้ำขึ้นชื่อของไทย ยังถูกขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงของการดำน้ำ เพราะสามารถผลิตนักดำน้ำออกไปได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก เกาะเต่าจึงได้รับความสนใจและเป็นสิ่งดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั่วโลก เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย ไทยเจ้าบ้านที่น่าจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดจากธุรกิจดำน้ำที่เกิดขึ้นในประเทศ แต่ความจริงเป็นอย่างไร ธุรกิจการดำน้ำของไทยกำลังประสบกับปัญหาหรือไม่
อาชีพดำน้ำแบบสกูบ้าเนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะประกอบเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งของคนไทยได้เลย ที่ที่เกาะเต่าเนี่ยนะก็จะเป็นเมืองหลวงแห่งการเรียนดำน้ำเกาะเต่าประเทศไทยที่ผลิตผลิตนักดำน้ำเยอะที่สุดดำน้ำเนี่ยคล้ายๆกับมัคคุเทศก์ ที่พานักท่องเที่ยวลงไปดำน้ำดูชมปะการัง ใน dive site ต่างๆ ความสำคัญมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าเรายังไม่มีกฎหมายตัวนี้รองรับ อาชีพตัวนี้เราเปิด open มีชาวต่างชาติจำนวนเยอะมาก เข้ามาประกอบอาชีพแทนคนไทย คือประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีสถาบันการดำน้ำที่แบบเป็นของไทยเราเอง ที่สามารถออกบัตรสอนหลักสูตรต่างๆ ที่เป็นสากลที่ทั่วโลกเขายอมรับ
ผลประโยชน์ของธุรกิจดำน้ำในประเทศไทยมีเม็ดเงินมหาศาล และอาจมีช่องโหว่บางอย่างที่แสงไฟยังส่องมาไม่ถึง และยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสม ทำให้ประชาชนคนไทย ผู้ประกอบการไทย รวมถึงประเทศไทยเองนั้นเสียโอกาส
เกาะเต่าก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนโควิด จะมีโรงเรียนสอนดำน้ำอยู่ หกสิบหก ร้านนะคะ มีทั้งของคนไทยแล้วก็ของต่างชาตินะคะ ตอนเจอสถานการณ์โควิด มีเปิดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ สี่สิบ ตอนนี้เปิดอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือการที่เรารวมตัวกันมาก่อตั้งสมาคม อย่างน้อยก็มีตัวแทนของภาคธุรกิจการท่องเที่ยวไปต่อรองกับภาครัฐ
ครูดำน้ำซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ เป็นหัวใจสำคัญมากๆ คือเราเนี่ยพยายามพัฒนาครูไทย เพราะเราเชื่อว่าจริง ๆ แล้วการเป็นครูดำน้ำเนี่ยมันแสดงถึงความเป็น Thainess เป็น hospitality แบบไทย ตัวพี่เองพี่ยังมั่นใจเลยว่าครูไทยไม่ได้ด้อยกว่าครูต่างชาติ แต่ทำไมเราต้องมีครูต่างชาติ เพราะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยลงใต้น้ำเนี่ยเขาต้องการความ safety เขามั่นใจว่าถ้าเกิดเขาคนคุยกับคนที่เป็นชาติเขาจริง ๆ เขาจะได้มีความรู้สึกเขามั่นใจและมั่นคงในชีวิตที่การลงน้ำนะคะ ต่างชาติยังคงมีความสำคัญนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะอยู่ด้วยกันอย่างไร ที่เกิดการกระจายรายได้สู่ประเทศชาติเรา ให้มันเหมาะสมและแล้วก็สมควรแล้วก็ถูกต้องที่สุด ครูไทยพูดได้หลายภาษาเยอะมาก ครูบางท่านพูดได้ถึง ห้า ภาษา แต่พฤติกรรมผู้บริโภคก็ยังรู้สึกว่าการดำน้ำเนี่ยมันเรื่องของ safety นะ ฉันอยากได้คนบ้านฉันจริง ๆ
ประเทศไทยต้องผลักดันอะไรทุกอย่างที่ให้ราคาเรียนดำน้ำเนี่ยมันถูกลง ทางง่ายๆก็คือควรจะส่งเสริมเขาด้วยทรัพยากรอะไรก็ได้ที่เราสามารถจัดสรรให้ได้ ความรักในทรัพยากร ความรักในปะการังสวยงามใต้ท้องทะเลเนี่ย มันจะไม่เหมือนคนของเราเอง
ก็อยากให้ครม.ได้เข้ามาดูเรื่องกฎกติกานะคะหรือกฎหมายที่รองรับนะคะข้อบัญญัติที่รองรับสำหรับ work permit หรืออะไรต่างๆที่จะก่อให้เกิดครูต่างชาติอยู่กับเราได้อย่างเหมาะสมนะคะและถูกต้องตามกฎหมาย
แม้ปัญหาจะสะสมกินเวลามาหลายปี แต่ทางออกของปัญหานี้คงไม่ยากเกินความสามารถ หากเกิดความร่วมมือร่วมใจกันแก้ปัญหาโดยจริงจังจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน เพื่อผลประโยชน์โดยส่วนรวมของประเทศไทยโดยแท้จริง